สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
จอดทางรถพ่อค่ะ
เข้าในเลย
นั่นละให้เขาในนั่นแหละ
เดี๋ยวมานั่งข้างรถแต่ยายไล่ก็ได้
ที่ได้จอดต่อกัน
นี่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวกันนี่ออก
บอได้อยู่ดอกแม่เดี๋ยวลูกชายเจ้ากำลังมาสิหอดที่กัน
เอาไว้ท่านอยากอายเพิ่น
โอ้ยไอ้
เด้อเข้าไปมองหลังคาเด้อเดี๋ยวบักมะนาวจะจอด
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
สุดยอด สุดยอดละได้ บางจอดพี่ผมสุดยอดแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
สุดยอดเลย สุดยอดเลยแหละสลัด ลูกพ่อสบายดิ เขาบอกสบายหลายคนเนี่ย
คนเป็นไข่หลาย หมดเอาอีกสามมือสามงาน
<laughs>
มือกับพักเนาะมือกับพัก
เข้าดาวเจ
เขาดาวแห้งไข่เติม
เป็นหยัง
เมาเมาสลัด
<laughs> ขากนอกครับไหนมาเนาะโอ้ย
เขาดาวแห้งไข่เติม
เออ สวัสดีแม่ดวง
สวัสดีค่ะ
ใจหยังไอ้ป้อมมาหยังเนี่ย อ๋อมารับพี่น้องมันเนี่ย
ซุ่มเหี่ยวเซบอลซุ่มเอ็นมาบ่
ฮะ
ซุ่มเหี่ยวเซบอลไปหอดใจก่อน
เออ
หายายเสีย
บ่เดี๋ยว
มาช้าเดินไกลมา
นี่ครับพี่น้อง เออมันคือพ่อมาสามันได้บางจอดเนี่ย
เดินมาไม่อีก
เป็นหนาวมาอีก
มันเปิดไฟก็ได้
แต่บางนอนแล้วแม่มานอนนี่ผู้สาดนอนก็มีอ้ายก็นอนอยู่นี่
เอี่ยง
พอ
ได้บ่ลูก
ได้บ่
อีกอีกเดินอีกเดินอีก บ่ได้บ่ได้
เดินอีก
อีกเดิน
เนี่ย นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณอีแม่
รถมาในการลงอะไรรอบ
เออขอบคุณอีแม่เด้ออีแม่เราถามหามานาหักแพงอยู่แล้วว่าโอ้อยากเจอขอบคุณอีแม่บ้านหลังวัด
อ๋อเพิ่นเลยให้จอดนี่
เออถ้าพูดงั้นพวกเองไม่มีที่จอด
นี่แม่หลังเวทีติดกำแพงนี่แม่ ฉีดยายัง
ไม่ได้ไป
ไม่ไปมันมีคลินิกอยู่ตรงนี้
เอาหันมาเบิ่งหันมาเบิ่งดูเอาหันมาเบิ่งเอาอะไรนี่
ไปที่ใส่แม่
คืออะไรอีก
แม่ป้อมแม่ป้อมมันมีคลินิกเขาบอกใหญ่พอเราขี่รถแล้ว
อ๋อมันคืออะไรนี่ เฮ้ยเติ้งคืออะไรเนี่ยเสื้อตรงนี้เนี่ย เอา
พ่อครับอัน
โอ้แล้วไป
หลังบ้านทำมาให้
คือสวยแต่ว่า
มีสองสีค่ะ
เสียงคือเปลี่ยน
สีฟ้าสี
พ่อกันเป็นกันพ่อประหยัดดอกพ่อกันเป็นไขกันมันคือในบอลตรงนี้ แล้วอ้ายด้วยค่ะ อ้ายเขาใช้เราบอกด้วย
ไอ้ลูกค่ะ ไอ้มันอ่ะ
เออทักด้วยเพราะว่าพ่อบอก
หนูเพิ่งโทรปลุก
เหรอ
ยังไม่ตื่น
ก็ แต่ขอบคุณแม่อันแม่ยังมาแล้วบอกนี่ให้มาจอดเลยแล้วว่ะ
แม่แล้วรู้จักบ่คะ
รู้ตัวมานะฮักแพงนี่ ที่วัดนี่เรามากหลาย เราจะให้กางเต็นท์พุ่น ถ้ามันมีบางอยู่กับปูซานเนี่ยนั่งเนี่ยว่างแม่ ฮะ โอ้ยสาธุ นั่งนี่ก็ได้นี่มันก็นอนอยู่นี่ก็ได้เนี่ยก็แม่นี่อยู่วันก็ได้นี่ จัสมิน
เอา
มันจะไม่วางนั่ง นี่นั่งนี่ลูกนี่ เอาสาดมาปูนั่งก่อนมันจะไม่วาง
ยังไม่มีที่นั่งเลย
เอาสาดมาปูก่อน อันนี้ก็บ่สบายว่ะ
โอ้ยสิแม่น
ลูกก็บ่สบาย
ติดกันไปเบิด
เอาสาดเท่านั้น
กินยาแล้วก็นอนเว้นได้มื้อนี้
เพราะยังน้องเดี๋ยวแป๊บนึง มันยังไม่วาง
ว่างของกันเนี่ย ว่างของกัน
เดี๋ยวเห็นเองดอกไปเบิ้งรถนี่พี่น้อง
ไม่กินหมดเลย
ขอบคุณคุณแม่ครับมาแล้ว
สื่อให้เรากินเลย
ป่วนนี่ยังนี่บ้านี่ เอาศาสตร์ บ่แม่นลูกสิเป็นยังรอหาเรากินวะ
งานเป็นหาแนวกินกันท่านกินเขา
อะไรก่อน
ไป
ถ้าได้กินเขา
สาดนอนเด้ สาดนอนเด้บ่ให้มากินของใคร
<laughs>
ผมโทรศัพท์เอาโทรศัพท์
ป่วน ก็ว่าให้ลูกภาพหลดศาสตร์เนิดคัก
บอกว่าอะไร
โอ้โห
แม่เราไปใส่เลยแม่เราไปอยู่แล้ว นี่
มาแต่ให้กินด้วยกันละกัน
นี่ต้องขอบคุณผู้นี้นี่นี่
ขอบคุณแม่ดวงนะครับขอบคุณแม่ดวงจัดสถานที่ไว้ให้ลูกสาวนะครับ
นี่จัดหาโอ้ย
ขอบคุณยายเหรอยายพามาอยู่
ขอบคุณคุณยาย
ต้องขอบคุณยายไรนี่ต้องขอบคุณพ่อการชัยนี่เราจากพ่อการชัย
เจ้าของบ้าน
จอดเลย
คนหน่อยครับบ่ค่อยสำบายครับ
สวัสดีจ้า
กินยาพักผ่อนกินยาพักผ่อน
เออ
สู้อีก2 วัน
<laughs>
31ก็ได้พักละ
วันที่3ก็จะหนักอยู่แล้วพ่อ31ก็จะหนักอยู่
31อันในภาคบ่31เนี่ย
บ่ได้พัก
มันเป็นหยัง
เลาะสอดแจ้งไปเลย
<laughs>
เลาะสอดแจ้ง
เจ้าจะบอกความจริงเหรอยายโอ้ย นี่ครับเอา
โอ้เป็นได้เสือไม่ด้วยครับ
โอ้ให้ไปดวงกันด้วย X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  L
ว่าชุดเขียวด้วย
มีตัวเดียวแม่ มีสอง
มีตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละประมาณนี้
<laughs>
หน้าเวที
มีแต่คนป่วย
อันนี้กับป่วย
ไอ้อะไรเจ้าป่วยก็
เมื่อคืนก็เป็นไข้
ว่า
ก็กินยาอยู่เนี่ย
มัน บ่พอ ก็อยากได้ไอ้แม่ก็ใส่แมส เอา อายุยายตำรถ
ไหน อุ้ย
รอบักหลามานานเด้อเธอบักหลามานานมาให้ไหนมาอย่าลืม
จอพ่อกันหน้าล่ะ
หนูมีรถแค่นี้เออเมื่อคืนนี้หนูฝันแหม
บอกงามแต่ว่า
ฝันว่าน้ำหนักจากของรถ
โอ้ย
เหลือ44
เอาอีกแล้วบอกอีกแล้ว44แล้ว
เอ้า ขึ้นไปอยู่กัน
แพง
คิดมัด
แพงเพิ่นเอิ้น
เอาอีแม่ขึ้นไปยัง
อีเมียกันไปยังปะน่ะ
แพงไปใส่พี่แม่ในวัดพี่แม่
บ่แม่น
หาเบิ่งแนวกินก่อน
บอกเพิ่นเอิ้นไปซื้อของ
บอกเลยครับว่า แคบ บ่ บางที่เห็นบ่น่ะเห็นบ่เต็มเห็นบ่น่ะเต็มกับกรุงเทพ้อีก
โอ สถานที่
ติดกำแพงเลยจ้ะ
อันนี้คือที่กางเต็นท์เหรอแม่
แต่ว่ารั้วกำแพง
กินอะไรที่มันไม่อ้วน กินอะไรที่มันไม่อ้วน
โอ้ย
แต่เบิ่งสิได้หยังกิน
มาไอ้ไม่อยากกินน้ำมะพร้าว
เอาอีกแล้ว
อุ้ยตำบักหุ่ง
ตำแม่ ตำแม่เฮา
ผมมันเฮ็ดทันแล้วอยู่
เอาแล้ว
มีอยู่
เออมันเป็นทางเขาน้ำตัวนี้ เห็นบ่เป็นประตูเขาตัวนี้ โอ้ประตูเข้าตรงนี้ด้วย
เอ้ยพ่อ
โอ้เป็นประตูทางเขา ใส่กรอกมันสิพ่นใส่กรอกอยู่บ่ลูก
อันนี้กินก็หลายแท้
7 เดือน
พ่นใส่กรอกบ่ลูก
จ้าตอนนี้ใส่เนาะของไงเบ้าใส่เนาะ
ได้เดียวกันเบิด
มันอ้วนบ่
หาวฮะ
พ่อมันอ้วนพี่มันอ้วนไหม
เนี่ยใส่กรอก ไม่ได้ใส่กรอกนี่แล้วกินมึงลง เบิดละท่านั่น
ตาแซ่บแซ่บไปกินกับเรา
มันเป็นไข่บ่มันเป็นไข่บ่ ไข่บ่ไข่โลกที่ทั่วไป โลกหมอลำ
แพงเอาอ้วกอ้วกอ้วกน้ำ
แล้วยังแบบนั้น
ลูกหิวหรือแม่หิวเนี่ยถามตรงๆ
คอยซุปน้ำไม่สมมาแล้วเด้เดี๋ยวได้ข้าวเหนียว
บ้า
คนทุกอย่าง
แม่ได้ใจ อันนี้
เขาจะไปกินกับเขา อืมแซ่บว่ะคว้าคว้าอยู่ทางไหน
ไอ้นี่คือเขาใหญ่เขาจับเรือไปเลย
เพราะว่าของมา
เออจับบาดเดียวสูบไปเรือ
กินไหม กินไหม
จัสมินกินไหมน้องถามมัน
ซื้อ เพื่ออ้ายตำรวจไปกินกินทั้งกัน
รถบ่นี่จ้า
ให้กินอย่างแบบเปรี้ยว
มีการต่อราคาอีก
พ่อจะบุญกินเลย พ่อบอก
บอกกินแต่นอนท่านนี่หรอก
ให้ยาพารากินมาเลย
ก็บอกขออนุญาตมันนี่คือสิบ่ได้ร่ำถวายดอก
ลำ
ถอยร่ำเหรอ
ลำมีรายชื่อมาแล้ว
สู้ ก็มันมีอยู่แล้วก็ไม่ไหวก็ขอเพิ่นแต่เราต้องไหวมืออาชีพเราไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าเป็นยังนะ
ฮะ
ถ้ามีชื่อนี่คืออะไร
ก็ดีแล้วไง
น่า มันนี่นั่งสิไปนั่งมา เอาไปหน่อยคลิปนี้ฟังไว้สักนิด
ใครน้อง
คำคิมด้วยคำคิมด้วย คำคิมด้วยจำด้วยคำคิม
ทายรวมกัน
เออ
รวมกันเท่าไหร่
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอไหมเมื่อแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องเอาวันนี้เจอกันที่วัดสว่างแวงฮีตำบลหนองแวงอำเภอเมืองพระยืน
เอาไปเลย
จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง
สว่างเวียงฮีเนาะ
วัดสว่างแวงฮีหนองแวงพระยืน
วันนี้ขอใส่เกลือเลย
จังหวัดขอนแก่น
ชมฟรีช่อแจ้ง
มื้อนี้ขออัน เมื่อคืนนี้แม่ดวงไปเฮ็ดน้ำอุ่นใส่บักนาวให้ วันนี้บอกว่า
มันดีป่ะ
วันนี้ขอเกลือด้วยนะคะ
มันดีดิ
ไม่เรากินอะไรไม่ได้เลย
เสียงก็เสียงก็สิบ่มีหรอก
คือกัน อันนี้ก็คือกัน ห้องเร่งเร่งไปที่
ไปหาหมอบ่เฮา
ไปคลินิกก็มีอยู่
ไปฉีดยาจักเข็มหนึ่ง
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆได้พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ